แค่นี้แหละแค่นี้แหละที่กูต้องการ
เจ็บ
ไม่เหมือนที่ซ้อมเลย
สวัสดีครับ ผมนินจาก WILD Selection Outdoors นะครับ ถ้าพูดถึงช่วงหน้าฝนปัญหาลมแรงซัดเต็นท์และทาร์ปจนปลิวเนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ แต่ควรเป็นเรื่องที่เพื่อนๆต้องเตรียมตัวรับมือในการที่จะกางเต็นท์ช่วงหน้าฝนอยู่แล้วนะครับ และวันนี้ก็ได้มีโอกาสมากางเต็นท์ที่เหนือสุดของประเทศไทยนะครับ คือจังหวัดเชียงราย นั่นเอง และทาร์ปที่ผมอยากจะแนะนำเลยเนี่ยก็เป็นทาร์ป Girder นะครับ ส่วนขนาดที่ผมเอามาในคลิปเนี่ยก็จะเป็นขนาด ห้าคูณสาม เมตรนะครับ จะสามารถนั่งกันได้ตั้งแต่ ห้า คนขึ้นไปถึง แปด คนกันเลยนะครับ แต่ผมจะขอเปลี่ยนเสาทาร์ปนะครับ เพราะว่าเสาเดิมที่ให้มาก็โอเคแหละ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน ก็เลยอยากจะแนะนำให้เป็นเสาทาร์ป ที่มีความหนา มากกว่าเดิม แต่จริงๆก็แนะนำให้เปลี่ยนเสา เพราะว่ามันได้เรื่องของความสูงที่เพิ่มขึ้นมา พวกนี้ก็จะมีขนาด สองจุดสี่ เมตรขึ้นถึง สองจุดแปด นะครับ เพราะว่าเสาเดิมน่าจะสูงประมาณ สอง เมตร พอเป็น สอง เมตรเนี่ย พออยู่ข้างในจริงๆอ่ะ เวลายืนมันก็มันจะดูเตี้ยๆ เวลาขอบข้างพวกนี้มันจะตก และที่สำคัญนะครับ ทาร์ป Girder ตอนนี้มีเวอร์ชั่นใหม่ออกมา ก็คือ เวอร์ชันที่เคลือบ Silver Coat นะครับ ที่จะช่วยกัน ยู วี เอ และ ยู วี บี นะครับ ทำให้เวลานั่งภายในทาร์ป เวลากลางวันแดดร้อนเนี่ย จะช่วยให้ภายในทาร์ปของเราไม่อบจนเกินไป ที่สำคัญ สีดำมาใหม่
สำหรับท้ายคลิปนี้ ก็คงพูดได้แค่ว่า ไม่ว่าม้าจะวิ่งเร็วแค่ไหน แต่ก็คงต้องแพ้ลา เพราะว่าวันนี้จะลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ